มาแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วครับผม อู้หลังแรกกระโดนเลยครับ นั่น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  เอาเอา ปลาช่อนอู้ใส่สวยอยู่ครับพี่น้องอู้อยู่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  โอ้ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้โหโอ้เบาเบาโอ้ใส่สวยอยู่ครับ โอ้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  โอ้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  โอ้ใส่สวยครับพี่น้องใส่สวย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านที่เขามารับชมด้วยครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง ออกมาหาแนวอยู่แนวกินแลงครับผมวันหยุดครับมื้อนี้ มื้อพายุเข้าครับผม ฝนตกแต่เช้าเลยครับพี่น้อง เลยว่าสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดยามกลางเว็นนะครับ บ่รู้ว่าสิมีโตบ่เด้อครับพี่น้องอากาศเป็น พายุเข้าเป็นฟ้าครึ้มเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ผมเบิ่งแล้ว ฝนก็ตกรินปรอยๆอยู่เบิดมื้อครับพี่น้อง มาลองเบิ่งครับ ใส่เหยื่อปูยามกลางเว็นสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ฟ้าครึ้มๆจั่งซี้สิกินดีคือยามแดดๆบ่ <laughs> แต่เก่าเหยื่อปูนี่ก็ยามแดดนะครับพี่น้องเนาะ แดดๆยามกลางเว็นเขาสิกินดีนะครับเนาะ มาลองเบิ่งครับผม สิหมานบ่หมาน สวัสดีพี่น้องทางบ้านทุกท่านเด้อครับ อืม สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาว เออ พี่น้องอเมริกาพี่น้องเกาหลีใต้ พี่น้องทางไต้หวันนำเด้อครับเด้อ กำลังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับเนาะ อยู่ที่ทำงานนะครับผม หาได้อยู่แนวกินนำกันครับพี่น้อง สิหมานบ่หมาน ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นท่งนะครับพี่น้อง เอาบรรยากาศนำกันครับผม หมานบ่หมานจั่งใดก็ยังมาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะครับผม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งคือเก่านั่นล่ะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อพี่น้อง พอดีมานั่งเซาฮ่มอยู่เถียงนาน้อยเพิ่นครับผม <laughs> อยู่ข้างหมายพอดีครับ หมายก็เป็นหมายข้างถนนครับพี่น้อง ติดถนนครับ รถแล่นไปแล่นมา เสียงรบกวนแหน่ก็ต้องขออภัยพี่น้องนำเด้อครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับพี่น้องเนาะ ไปครับผม เฮาไปเสียบเหยื่อกันเลยครับ เทิงย้านฝนตกก่อนครับ นี่ก็เพิ่งเซาหว่างใดนี่ครับ ลืมบอกครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ผมเอาเบ็ดมาหลายเลยครับมื้อนี้ เบ็ดคันโก่ง มื้อนี้เอามาร้อยสิบหลังครับพี่น้อง ไปเปลี่ยนหมากเบ็ดมาใหม่ครับผม มื้อนี้ผมเพิ่มขนาดเป็นเบอร์สิบสี่แล้วครับพี่น้อง หมากเบ็ดไพโอเนียนะครับเนาะ สายลีดสามสิบห้าปอนด์ครับผม มาลองเบิ่งครับบัดนี้ สิหมานบ่ ไปครับพี่น้อง เสียบเหยื่อเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผม เหยื่อปูของเฮามื้อนี้ครับ ไปซ่อนได้มื้อเช้านี้ครับผม นะ เดี๋ยวมาเสียบเหยื่อนำกันเลยครับพี่น้องบัดนี้ มีแต่ตัวงามเลยครับผม ใส่ดีๆ เสียบเบ็ดดีๆครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ใส่กำลังงามเลยเด้อครับนี่ สวยๆเลยครับพี่น้อง สำหรับวิธีการเสียบเหยื่อนะครับพี่น้องเนาะ เอา นี่ครับผม เหยื่อปูของเฮาครับ ตัวงามๆ บ่ต้องไป นี่เอามือดันจักหน่อยครับ เสียบเข้าข้างตานี่เด้อครับพี่น้อง นี่หน่อยๆนี่ครับ เสียบเข้าไปเลย งัดขึ้นมา นี่ประมาณนี้ครับผมนี่ อย่าเสียบเข้าไปลึกครับพี่น้อง เขาสิตายครับผม แค่นี้ก็พอแล้ว ไปครับบัดนี้ เสียบเลย ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เสียบลงไป ให้จมลงไปจักเคิ่งข้อมือครับผม เออ ให้เขาไปเกาะอยู่เล่นอยู่นำหญ้าล่ะครับ ไปไสบ่ได้ไกลดอก อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม เบิ่งหลังต่อไปเลยครับผม ใส่เบ็ดมื้อใดพ้อแต่มื้อพายุเข้าครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ง่ายๆ อืม ไป จังได๋เนาะครับพี่น้องมื้อนี้ แต่เก่าก็ยามเว็นนี่ตั๊ว เหยื่อปู สภาพหมายก็สิเป็นข้างทางคือเก่าล่ะครับพี่น้อง หมายเก่าที่เฮามาล่ะครับผม นาไฮ่นี่เพิ่นเฮ็ด กำลังเฮ็ดนาปังนะครับพี่น้อง สิหมานบ่หมาน เอา เรียบร้อยครับผม ไป สิยามจักรอบสองรอบเด้อครับพี่น้อง รอบเที่ยงครับผม เสียบเหยื่อไว้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ทดสอบความหมานเบ็ดใหม่ หมานบ่ สามสิบหลัง เอามาใหม่ครับ อ่ะ ช่วงนี้ฝนตกครับพี่น้อง พายุ ก็สิเริ่มมีหมายได้ใส่เบ็ดแหน่ล่ะครับผม ช่วงหว่างหั้นนี่เงียบ เพราะว่าน้ำบกครับ ฝนบ่ตก หมายก็น้อยหว่างหั้นนี่ มาครับพี่น้องครับผม หมายที่สองครับ ฝนก็ตกรินๆนะครับพี่น้องโอ้ เพิ่งส่งแล้วสิเบิดมือแล้วครับแบบนี้ ปลากินเบ็ดในพ่อตัวบ่น้อครับผมพี่น้องเอ้ย บ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทงน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ตกลิ้นๆเบิดมือเบิดเวทเลยมือนี่เดี๋ยวเบิ่งหมานบ่น้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้ไปอยู่ไปกินนะเด้อผู้ข้า หลานมาหาอยู่หากินเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย เป็นไม้ทองร่องครับพี่น้อง ไม้ทองร่องโศกแก่ครับผม เราเคยมาประจำอยู่ครับไม้นี่ มาบ่ได้ก็ได้รุ่นตลอดอยู่ครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ไป หลังต่อไปเลยครับผม มารอบเตก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ รอบนี้สิเป็นจังได เอาเดี๋ยวจังไดผม สิไล่เสียบเหยื่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันตอนยามทีเดียวเด้อครับพี่น้องเด้อ สิหมานบ่หมานครับผม จังมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ เสียบเบ็ด เสร็จแล้วครับผม มุ้ยหมองไส้แล้วครับพี่น้อง น้ำบ่มีครับผม ย่างรอหาหมองไส้จุนละครับพี่น้องจนว่าเมื่อยครับผม ใส่เบ็ดกับบ่เบิดครับเหลืออยู่เป็น เหลืออยู่วังสิบหลังนี่แหละครับผม อ่ะบ่เป็นหยังครับผม บ่เบิดกะบ่เป็นหยัง ถือว่าได้ใส่หลายเติบอยู่ครับ พอดี หายางกลับมาเห็นผักงามครับผม เป็นผักกันจองนะครับพี่น้อง บางหมองเพิ่นก็เอิ้นผักพายเนาะครับเนาะผักพายใหญ่ ทางหมองเพิ่นก็เอิ้นผักกันจองผักกันจอง เห็นผักงามก็เลยว่าสิเก็บกลับบ้านนำครับอาเจียได้ไปใส่ออมเนาะครับพี่น้อง อาเจียมีแนวออม เออ จักสิหมานบ่หมานเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ ผมเบิ่งแล้ว เงียบครับพี่น้องเงียบ น้ำกระบกเบิดแล้วครับหมานบ่หมานเด้อพี่น้องเอ้ย แต่บ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทงน้ำกันนะครับพี่น้อง มาเอาบรรยากาศน้ำกันครับผม อากาศครึมๆเบิดมือเลยครับพี่น้องบัดนี้ ปลากินเบ็ดเนี่ยเฮาบ่ตัวว่าบู เอาเดี๋ยวจังได จังมาลุ้นน้ำกันตอนยามทีเดียวเด้อครับพี่น้องเด้อ สิหมานบ่หมานครับผม จังมาเลาะเบิ่งน้ำกันทีเดียวครับพี่น้อง ผมขอตัวกลับบ้านก่อนครับบัดนี้ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีรอบบ่ายครับผม พาพี่น้องทุกท่านมายามเบ็ดเด้อครับ มาใส่ไว้มื้อเช้านี่ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำกันครับผม สิมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับ ลุ้นน้ำกันเลย แต้มให้ได้ลุ้นบ่ หลังแรก โอ้ มาแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วครับผม อู้หลังแรกกระโดนเลยครับ นั่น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  เอาเอา ปลาช่อนอู้ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเอาขึ้นก่อนครับพี่น้องครับผม นั่นนั่นแหละครับผมใส่สวยๆ เห็นละ อู้ เขาลึกบ่ โอ้โห โอ้ติดหญ้าติดหญ้า โอ้ เข้าไปติดผักบุ้ง จับตัวปลาก่อนได้บ่เนี่ย อ้าวยกขึ้นเลยก็แล้วกันครับพี่น้อง ได้แล้วครับผม นี่ตัวแรกของเฮาครับผมหลังแรกเลยครับ เอา ฮะ มาแล้วครับพี่น้องครับผม ตัวแรกครับเออ เจิมเบ็ดใหม่เลยครับพี่น้องนี่ หมากเบ็ดเบอร์สิบสี่แล้วครับนี่เข้าตามับ เดี๋ยวเลยครับ ใส่สวยๆครับพี่น้อง เอาเก็บครับผม แต้มแรกแหกหมานมาแล้ว หลังแรกเลยครับผม นั่น เอาหมาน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  นั่นแหละครับหมานเราบัดนี้ ไปเสียบไปอีกครับพี่น้อง เสียหมานอีก อืออือโอ้โอ้ โอ้หลังสองกระถือครับพี่น้อง เอาเอาโอ้ยคือสิหมานแท้มือนี่ โอ้เบิ่งเบิ่งครับตัวใหญ่ปะ โอ้น้ำขุ่นๆเดี๋ยวตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่ เดี๋ยวล่ะตัวปลา โอ้ โอ้ อย่าว่าบ่อยู่จ้ะ โอ้อยู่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  โอ้ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นก่อน เบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับผม โอ้เบ็ดใหม่ ยุบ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 เบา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  เบาลูกเบา โอ้ ตัวสวยครับพี่น้อง นี่ครับผมอุ้ยใส่สวยเลยครับ มาแล้วครับพี่น้องครับผม ตัวที่สองของเราครับ นี่ครับโอ้โห ใส่สวยๆครับพี่น้อง สองหลังติดเลยครับผม มัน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  อ้าว โอ้บ่ได้แท้เป็นป่ามักมือฝนตกตัวครับนี่ โอ้ มีต้องกันต่อครับผม หลังนี้ ปูขึ้นนิ่งแท้ ไปลุ้นนกกันยาวๆเลยเด้อครับพี่น้องครับผม หลังนี้ร้อน ครับพี่น้องครับผม เบื้องหลังนี้ครับผมมีอาการครับพี่น้อง มาอยู่หมายที่สองแล้วเด้อครับ หมายแรกได้สองตัวครับพี่น้อง นี่ครับผม เกี่ยวกับเขาอยู่นี่ครับ ใส่ปอกครับพี่น้อง นะเดี๋ยวผมมาคืนกันครับผม เออเออเออโอ้เขาเบาตาเลยครับพี่น้อง จังไดดี มันมาเกี่ยวกับเขาเขาเจ้าอยู่นี่ เอา นี่ครับผมใส่สวยๆครับพี่น้อง นี่สิแม่นปูตัวน้อยนะครับพี่น้อง เออกินเขาเบ้าตาเลยครับผม เก็บครับผม สะสมไปเรื่อยๆครับแต้มที่สามแล้วครับผม พอได้ตื้มกันครับผม อ่ะจุ่มน้ำจังน้อยกันนะ ปะได้ซืนจังน้อยกัน ไปลุ้นกันต่อครับผม ลองเบื้องหลังข้างหน้ามีอาการครับผม เบื้องว่าโตงามบ่ โอ้โหโหเบาเบาโอ้ใส่สวยอยู่ครับ ใส่สวยๆครับใส่สวยๆผมเอาขึ้นนะครับพี่น้อง เขาเบาตาบับ ชืบ นี่ครับผมใส่งามๆครับพี่น้อง อึ๊บ ตัวที่สี่ครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับ ใส่ปนครับ เก็บครับผม เขาเบ้าตาบับครับเบอร์สิบสี่เบ็ดเบอร์สิบสี่นี่ ไม่ต้องยานหลุดเลยครับผม สะสมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สี่ตัวนั่นหมานมาแล้วครับผม เออแห่งยันบ่มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ อ่ะ เบิ่งนำกันเรื่อยๆครับผมเบ็ดเหลือหลายหลังอยู่ หลังข้างหน้ามีอาการครับผม ไปดูน้ำกันครับดูน้ำกัน เบิ่งน้ำกันตัวใหญ่วะ โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ใส่สวยครับพี่น้องใส่สวย นะเอาขึ้นเลยครับผมอันนี้ ข้างในเหรอครับพี่น้องคือนิ่งแล้ว โอ้โอ้ เกี่ยวกอเขาเขาเจ้าอีกแล้ว เขาดำเขาเจ้าแห้งไม่ไหมอยู่ เอ้ยชุบนี่ นี่ครับผมใส่สวยๆครับพี่น้อง นะครับพี่น้องมาเบิ่งครับผม โอ้ใส่สวยอยู่เด้อครับ นี่ครับผม ใส่สวยๆครับพี่น้อง เก็บครับผม มัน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  มันเด้อมันเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ไปดูน้ำกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้อยู่ในห้วยครับพี่น้อง ถือแล้วครับผมอาปากเซเวอยู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นะ ขึ้นมาเบิ่งครับอึ๊บอู้ตัวงามอยู่ด้วยครับพี่น้อง โอ้ใส่สวยอยู่ครับ เอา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 บ่เป็นหยัง ตื้มกันตื้มกัน โอ้หึงตายครับพี่น้อง เอาเก็บครับผม พี่น้องครับมาอีกแต้มแล้วครับผม นี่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 เบิ่งครับตัวนี้ปะ เห็นดึงอยู่ครับเมื่อกี้นี่ ติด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  โอ้ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง สวยงามอยู่ครับผม ผมลากขึ้นเลยครับ ชึบอ่านี่ นี่ครับผม ครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับ ก็ได้ปนครับผมตื้มกัน ใส่สวยอยู่ปลาอ้วนดีอยู่ครับ แต้มที่เจ็ดนะครับพี่น้องนี่ เอาหมาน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  ครับผมพี่น้องครับ ยามเบ็ดเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งปลารวมนำกันครับพี่น้อง เบิ่งผลงานรวมนำกันครับผมหมานอยู่เด้ครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม มาเลยครับมาเบิ่งปลารวมนำกันครับพี่น้องครับผม ชึบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปลาหกเจ็ดตัวครับพี่น้อง เนาะ อืม ถือว่าหมานอยู่นะครับพี่น้องเนาะ มีแต่ใส่สวยๆงามๆเลย พอได้อยู่ได้กินครับผม พอบ่ได้ไปซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะ อาจังไดคลิปนี้ผมสิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผมเด้อ จังเฮาจังมาพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ จังมาลุ้นนำกันใหม่ว่าผมสิไปหมายใดครับผม สิหมานบ่หมาน สิมีไซโลบ่ รอบนี้บ่มีไซโลก็บ่เป็นหยังครับผม ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ จะมาลุ้นนำกันใหม่ครับพี่น้องหมายต่อไปครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม